สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับก็วันนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำโปรเจกต์นะฮะที่ทุกคนเนี่ยควรมีไว้ใน portfolio นะครับผมมีหลายคนนะครับที่อยากรู้ว่าถ้าผมอยากจะทำโปรเจกต์ขึ้นมานะครับแล้วเก็บไว้เป็นผลงานไว้ใน portfolio นะครับ มันควรจะมีโปรเจกต์แบบไหนประมาณไหนดีนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนนะครับได้เห็นตัวอย่างแล้วก็ลองไปทำเป็นโปรเจกต์ของตัวเองดูนะครับแล้วก็เก็บไว้ใน portfolio เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใน GitHub อะไรพวกนี้นะครับก็ส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะเก็บไว้ใน GitHub อยู่แล้วนะครับโอเคก็มาดูกันเลยนะครับผมโปรเจกต์ตัวแรกนะครับที่อยากจะให้ทำเลยนะฮะแล้วก็ควรมีเป็นportfolio ของเรานะฮะนั่นก็คือเว็บไซต์ส่วนตัวของทุกคนเองนะครับหรือพูดง่ายๆคือเป็นเว็บไซต์ portfolio นั่นแหละนะครับ มาดูตัวอย่างตรงนี้นะครับก็อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมีลิงก์นะครับผมที่เป็นตัวอย่างโปรเจกต์นะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเข้าไปดูนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็จะเป็นเว็บไซต์ portfolio ซึ่งผมชอบดีไซน์มากนะมีลูกเล่นอะไรต่างๆเห็นไหมนะครับผมนี่นะฮะเนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดทุกคนอยากจะทำ portfolio นะครับผมก็คือ ทำให้แบบเต็มที่เลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นผลงานของเราเลยนะครับเว็บไซต์ส่วนตัวเนี่ยนะครับอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ landing page นะครับก็จะมี แอนิเมชันอะไรต่างๆลูกเล่นตามนี้นะครับนี่นะฮะก็มาดูดีไซน์กันนะครับ นี่มีเมนูตรงนี้นะครับผมเลื่อนลงมานี่มันจะมีแอนิเมชันเป็น 3D นะครับตรงนี้ด้วย นะครับผมเลื่อนลงมาก็จะมีแอนิเมชันตามนี้เลย ซึ่งส่วนแรกเนี่ยก็คือเป็นแนะนำตัวนะแล้วก็มีอธิบายนะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็มีแบบ skill นะครับที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับเป็นเทคโนโลยีที่เราเนี่ยใช้งานตรงนี้ผมแนะนำนิดนึงคือทำแบบเขาเลยนะครับก็คือเนี่ยเรารู้จักภาษาอะไรเขียนภาษาอะไรใช้งานเครื่องมืออะไรอยู่ก็คือเอาโลโก้ของภาษานั้นๆน่ะมาทำเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องทำเป็นหลอดพลังนะครับหลอดเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนั้นอ่ะไม่ต้องทำนะครับนี่แนะนำทำเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเลื่อนลงมาอีกนะฮะนี่ครับ คือชอบอันนี้มากนะสวยมากนะครับผมนี่อันนี้ก็จะมีเป็น projects นะครับนี่ก็ เอามาเรียงนะครับให้ดูแบบนี้เลยนะฮะสวยงามนะครับผมเลื่อนลงมาประสบการณ์อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าเขาจะมีการแบบ ใช้แอนิเมชันหลายส่วนเลยแทบจะทุกส่วนเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้คือสำคัญนะเพราะว่ามันทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยมันดูมีแบบอะไรขึ้นมาดูน่าสนใจประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือใช้ React นะ Next.js นะครับใช้ Next.js ในการพัฒนาขึ้นมานะครับทุกคนก็อาจจะใช้ตามก็ได้นะครับผม โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์แรกคือเว็บส่วนตัวของทุกคนนะครับอันนี้ไปลองทำได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็นการโคลนเว็บไซต์นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเว็บไซต์ Tesla นะครับ ตามนี้เลย Tesla Cars Clone นะครับ นี่ฮะมาดูเดี๋ยวผมพามาดูคือสวยมากนะครับเนี่ย นี่นะฮะ ลองเลื่อนลงมาดูนะครับ จริงๆมันมีแอนิเมชันนะ เดี๋ยวผม refresh ก่อน นี่นะครับ มันจะมีแอนิเมชันแบบ สไลด์ตัวอักษรสไลด์นะครับ ปุ่มอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ 2 นะครับ ที่ทุกคนสามารถลองฝึกทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเป็น Front End นะครับ อันนี้ก็ใช้ React.js นะในการพัฒนาขึ้นมานะครับ นี่ อย่างเช่นเว็บนี้ก็คือเป็นเว็บ Tesla Clone นะครับ ทุกคนจะไปโคลนเว็บ Starbucks โคลน Instagram โคลน Facebook โคลน YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับผมเป็นเว็บไซต์อะไรก็ได้ที่ทุกคนรู้สึกชอบนะครับ แล้วลองทำตามดูนะ อันนี้ก็คือทำให้เราได้ฝึกทักษะนะครับFront end ได้ด้วยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่า ก็จะมีแบบให้เราได้ฝึกลองจัดวางองค์ประกอบนะครับฟอนต์นะฮะการทำแอนิเมชันเนี่ยอะไรต่างๆนะครับ คือมันจะมี library ให้เราได้ใช้อยู่แล้วนะครับ คือไม่ต้องไปเขียนเองนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เขาก็ใช้ React.js นะครับในการพัฒนาขึ้นมานะครับใน React ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะมากมายนะครับ ที่ทุกคนสามารถใช้งานได้นะ อันนี้คือเป็นโปรเจกต์ตัวที่ 2 ที่แนะนำนะครับให้ทุกคนเนี่ยลองฝึกนะโคลนเว็บไซต์อะไรก็ได้ที่ทุกคนชอบนะครับ โอเค ต่อไปนะครับมาดูตัวนี้ครับ ก็คือเป็นระบบนะฮะเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลนะหรือว่า CRUD System นั่นเองนะครับ อันนี้หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ อ่ะแรกๆฝึกแบบนี้ก่อนก็คือแบบมีการเพิ่มข้อมูล มีการแก้ไข มีการลบนะครับ แล้วก็เราอาจจะไปต่อยอดอย่างเช่นเรามีการเพิ่มระบบสมัครสมาชิกล็อกอินนะครับ เก็บข้อมูล User ไว้ในฐานข้อมูลแล้วก็มีการเอาระบบ CRUD เนี่ยไปประยุกต์ใช้นะครับ ก็คือเพิ่มข้อมูล User แก้ไขข้อมูล ลบข้อมูล ดูข้อมูลนะครับสามารถที่จะออกรายงาน PDF ได้อะไรเงี้ยนะครับ คือแล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่ไอเดียของเรานะครับ แต่เริ่มต้นเนี่ยลองฝึกทำระบบเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลก่อนนะครับอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมนะครับเขาก็จะมีแบบเนี่ยเราสามารถลบข้อมูลได้ สามารถเพิ่มนะครับ ข้อมูลได้ add user นะครับ แก้ไขได้ นะครับ อะไรแบบนี้อัปเดตปึ๊บเห็นปะคือเป็นระบบที่เว็บแอปพลิเคชันเนี่ยต้องมีเลยนะครับ ก็คือเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลนะครับ CRUD system นั่นเองนะครับผมนี่นะครับ ก็โปรเจกต์ตัวเนี้ยคือเราก็สามารถใช้ในการฝึกได้ คือเอาง่ายๆ พูดเลยว่าโปรเจกต์นะครับจะเล็กจะใหญ่เนี่ยเราสามารถฝึกได้หมดนะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการฝึกทักษะนะครับให้เราเนี่ยคุ้นเคยกับเทคโนโลยีที่เราใช้นะครับผมโอเคนะฮะทีนี้นะครับก็มาดูโปรเจกต์ตัวที่ 4 นะครับโปรเจกต์ตัวที่ 4 ตัวนี้ก็คือเป็น โปรเจกต์ที่เราเนี่ยมีการทำงานกับ API นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่แบบดึงข้อมูลโปเกมอนมานะครับ แล้วก็เนี่ยสามารถกด ดูนะครับโปเกมอนถัดไปได้อะไรแบบนี้นะ สามารถที่จะ add to favorite ได้นะครับก็คือแบบ เพิ่มเป็นรายการที่ชอบอะไรแบบนี้นะครับ นี่กดไลค์ได้กด love อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่ผมทำขึ้นมาเล่นๆนะครับ เป็นตัวอย่างให้ทุกคนเนี่ย ได้ดูในช่องมีสอนด้วยนะครับทำโปรเจกต์ตัวนี้นะเดี๋ยวผม search ให้ดูเผื่อใครสนใจอยากจะไปเรียนรู้นะฮะนี่นะครับจะเป็นวิดีโอนี้เลยนะครับ ทักษะพื้นฐานสำหรับ React.js Developer ที่ควรมีพร้อมยกตัวอย่างให้ดูชัดๆ ดูจบบรรลุนะครับผมก็จะเป็นโปรเจกต์ตรงนี้แหละนะครับ ที่ผมพาทุกคนทำนะ ใครสนใจก็นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ก็คือโปรเจกต์ที่เราทำงานกับ API แน่นอนการเป็น Front End นะครับ เราจะได้ใช้ API หรือว่าทำงานกับ API อยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็คือมันจะเป็น poke api.co ตัวนี้นะครับนี่นะฮะก็เราสามารถเอา API ตัวเนี้ยมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ API มันก็คือข้อมูลนะครับที่เราสามารถยิง request เพื่อไปขอข้อมูลมา แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยมาแสดงที่หน้าเว็บเนี่ยเราก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้อะไรแบบนี้ได้นะครับผมนี่ที่ผมทำให้ดูนะครับ ทุกคนอาจจะไปแบบต่อยอดประยุกต์เพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นเราสามารถที่จะ search ได้ จริงๆ เหมือนผมมีเป็นวิดีโอเพิ่มฟีเจอร์ หรือผมเคยทำอยู่นี่แหละจำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าใครที่อยากเรียนรู้ก็สามารถเข้ามานะครับดูวิดีโอนี้ได้นะครับผมโอเคนะครับทุกคนนี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างโปรเจกต์นะครับที่ทุกคนสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็ทำเก็บไว้ใน portfolio ของทุกคนได้ แน่นอนการเป็น Dev เนี่ยคือโปรเจกต์พวกเนี้ยมันควรจะต้องมีติดตัวไว้บ้างนะครับผมเพราะว่าบางทีเราไปสมัครงานหรือว่าอะไรเงี้ยเผื่อเขาขอดูผลงานอะไรพวกนี้นะครับเราจะได้มีโปรเจกต์ที่เราเคยทำไว้เนี่ย ให้เขาได้ดูได้ มันเหมือนเป็นการสร้างความมั่นใจด้วยนะครับว่าเรามีทักษะประมาณนี้ทักษะพื้นฐานนะครับที่เราสามารถทำอะไรได้ประมาณนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกฝนกันนะครับผมใช้เวลาว่างนะครับลองค่อยๆทำนะเริ่มจากนะครับเป็นเว็บไซต์ portfolio ของเราก็ได้เว็บไซต์ส่วนตัวนะครับแล้วก็อาจจะทำ เว็บไซต์โคลนนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ระบบ CRUD นะครับต่อยอดไปเรื่อยๆแล้วก็ทำเว็บไซต์ที่มีการเชื่อมต่อกับ API อะไรพวกนี้นะครับผมก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิดีโอที่ทำให้ทุกคนได้เห็นภาพตัวอย่างโปรเจกต์นะครับแล้วก็เป็นคำแนะนำดีๆนะที่อยากจะให้ทุกคนนะครับลองไปฝึกฝนกันนะครับผมโอเคนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ